โอ้ยเต็มเลยเต็มเลย โอ้ เยอะมากครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพบกับผมช่างณเดชน์นะครับจากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ วันนี้เนี่ยจะพามายกลอบลอยกันนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเข้าฤดูฝน หนักๆแล้วแล้วก็ช่วง สองสาม วันมานี้เนี่ย ไอ้พายุซินลากูเนี่ยก็ถล่มตราดหนักมากๆครับ หากินออกหากินเนี่ย ตามธรรมชาติไม่ได้เลยเนาะฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยมาดูลอบลอยในสระกันแล้วกันนะลอบลอยลูกเนี้ย พานมิตรเขาทำให้ใหม่นะครับลอบลอยของปีที่แล้วเนี่ยก็มันก็ผุพังไปแล้ว คือ ที่ต้องทำลอบลอยเนี่ยเพราะว่าเราจะเอาไว้ดัก พวกปลากระดีเอาไว้ทำเหยื่อในการปักเบ็ดช่วงหน้าฝนนะครับแต่ว่า ก่อนจะไปดักปลากระดีเนี่ยเอามาลงในสระก่อนเลยครับว่า <laughs> จะได้ปลาอะไรบ้างเพราะว่าในสระข้างหลังเนี่ยก็มีทั้งปลาดุกปลานิลที่ปล่อยไว้หลายปีแล้วนะครับมันก็ออกลูกออกหลานอยู่เนี่ยพอหากินได้ครับในสระ ช่วงไหนหากินตามธรรมชาติไม่ได้ก็ กลับมาลงในสระตัวเองเนี่ยครับ <laughs> อ่าชื่อว่าบ่อพอเพียงนะผมตั้งชื่อมันครับก็คือ หากินได้เรื่อยๆครับไม่ต้อง อ่าไปดิ้นรนก็ไม่มีกินหาปลากินไม่ได้ก็มาตกเอา ในบ่อนี้เลยครับพอมีตัวอยู่เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ นู่นครับดักไว้อยู่ไกลๆนู่นเนาะ ก็ดักไว้สักสองสามคืนแล้วนะครับก็ใช้เหยื่อเป็น อาหารปลาดุกนะครับพันผ้าอวนแล้วก็ ใส่ไว้ในรอบนะ เอ่อเนี่ยครับบ่อพอเพียง ก็เป็นสระน้ำอยู่ใน ระหว่างสวนนะครับ สวนทุเรียนน่ะก็มีสระน้ำเนาะนี่อันนี้เป็นกระชังไว้สำหรับผม ได้ปลามาจากธรรมชาติแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรมันก็มาขังไว้ก่อนอย่างนี้นะ เดี๋ยวมายกรอบดูด้วยกันนะครับเดี๋ยวขอไปตั้งกล้องแป๊บ ฝนตกเยอะมากครับเนี่ย น้ำท่วมขอบสระหมดแล้วครับเนี่ย เนี่ยฮะ <coughs> มาครับมา เดี๋ยวจะตกสระซะ อู้มีครับมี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  มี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  โอ้ยเต็มเลยเต็มเลย โอ้ เยอะมากครับโอ้โหหมานหมาน นี่ โอ้ โอ้โอ้หนักหนักหนัก โอ้ นี่ครับ โอ้ ได้เรื่องอยู่ครับรอบลอย เออ เดี๋ยว เอาไปดูกันข้างบนนะ โอ้ย นี่ครับผม โอ้เข้าเยอะเลย น่าจะสามคืนได้อะครับ ก็ เอาเหยื่อใส่ในรอบด้วยแล้วก็ เย็นๆเช้าๆก็เดินเอาอาหาร มาหว่านด้วยครับ ก็โอ้ เดี๋ยวเล็กๆเนี่ยอาจจะเอาไป ไว้ทำเหยื่อชะโดบ้างนะแล้วก็ใหญ่ๆก็ <laughs> หลายตัวเลยนะครับ เอ้ย ก็เงี้ยเนาะถ้าใครมีบ่อก็ มีบ่อมีสระก็ซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยไว้นะแล้วก็ มีอาหารก็เอามาหว่านให้เขาบ้างเนาะไม่มีก็ปล่อยตามยถากรรมนะ บ่อผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้หว่านอาหารเท่าไหร่หรอกครับ ซื้อมาบ้างหว่านบ้างแต่ว่า เขาก็ออกลูกออกหลานพอได้อยู่ได้กินเรื่อยๆอะครับไม่อดอะ แสดงว่า ในสระไม่มีปลากระดีหรือมีน้อยฮะ <laughs> เข้ามาตัวเดียว นี่ครับ เกลื่อนกาดเลยนะ <laughs> แต่เดี๋ยวก็เอาตัวใหญ่ไว้ทำกินครับแล้วก็ คัดตัวเล็กๆเอาไว้ทำเหยื่อปลาชะโดสักหน่อยเนาะแล้วที่เหลือก็จะปล่อยกลับคืนไปนะครับเพราะว่า มันก็กินไม่ทันฮะขนาดเนี้ย บ่อเราเองเนี่ยเดี๋ยวอยากกินเมื่อไหร่ก็มาหาดักหาตกก็ได้เนาะ แต่อยากทำให้ดูนะครับแล้ว เดี๋ยวจะทำเมนูอะไร ให้ชิมกันเนี่ยก็ เดี๋ยวตัดเข้าไปที่ ครัวพื้นบ้านกันเลยนะไปครับ ก็ตัดมาที่ครัวพื้นบ้านครับผม นี่ วันนี้ก็ให้คุณยายโชว์ฝีมืออีกแล้วนะครับ จากอ่า ปลานิลนะที่เรา ไปยกรอบลอยกันมาครับผมก็คัด ตัวใหญ่สัก
ยังไม่เดือดเลย
สองตัวนะ มาทำเมนูให้ดูกันครับ เดี๋ยวมาลองดูลองชิมด้วยกัน ก็วันนี้เนี่ยจะได้เป็นเมนู ต้มส้ม ปลานิลนะครับ เครื่องก็มีหอมแดงทุบนะครับ ทุบแล้วสับๆมาหน่อยๆแล้วก็กะปินิดหน่อยเนาะแล้วก็ใส่น้ำเปล่านะครับ เอาพอประมาณแล้วก็ตั้งไฟครับ ก็ตั้งไฟรอจนน้ำให้เดือดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ปลา วันนี้เราจะต้มส้มด้วย น้ำมะขามเปียกครับผม น้ำเดือดแล้วครับ จากนั้นก็จะใส่ปลา ปลานิลก็สดๆเลยนะ จากการยกรอบลอยครับนี่เน้นหัวเลยครับ ต้มส้มนี่ต้องเน้นหัวเป็นหลักเลยนะ เด็ดมากๆครับ อือหือเครื่องกะปิเครื่องหอมนี่ขึ้นจมูกแล้วครับ วันนี้ได้กินฝีมือยายแล้วนะ อ่าครับหม้อใหญ่ๆเลย ปิดฝารอให้เดือดเนื้อปลาสุกอีกรอบนะครับ ก็ยายก็คั้น น้ำมะขามเปียกร้อนแล้วนะครับ แล้วก็ปลา เริ่มจะสุกแล้วครับ นี่ครับ <laughs> เดือดพล่านเลยนะ จากนั้นมาปรุงรสครับ ยายจะใส่น้ำมะขามเปียกนะ หนึ่งทัพพี สองทัพพีครับ สามครับ
เปรี้ยว
สี่ครับเอาเอาสักสี่ทัพพีก่อน แล้วก็ น้ำปลา
ปลายังจะเจ็บ
น้ำปลาครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยรสดี รสดีนี่ขาดไม่ได้เลยนะบ้านนี้ครับ <laughs> นี่ครับ จะชิมแล้วนะครับ คนให้ดี ตอนนี้ปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้ว
อ่ะจิ้ม
เอายาย ยายก่อนเลย ให้ยายลองก่อนฮะ เป็นไงฮะฝีมือตัวเอง ใช้ได้ไหม เอาได้ยัง เอาได้แล้วนะอ้าวเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวใครถามสัดส่วน ก่อนจะต้มที่ใส่กะปิ กับหัวหอมเนาะก็หอมเนี่ยสักสองหัวสามหัวครับก็พอหอมหอมแดงนะแล้วก็กะปิเนี่ยสักครึ่งช้อนบ่วงก็พอครับเมื่อยายชิมได้ที่แล้วก็เราจะ โรยหน้าด้วย ใบกระเพรานะครับเพิ่มความร้อนแรงให้มันนี่ เวลาซดน้ำกับข้าวเนี่ยจะได้คล่องคอเนาะ เป็นสมุนไพรนะอย่างนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับ ต้มส้มมะขามปลานิลครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมา ตักข้าวมารอเลยนะอันนี้เป็นข้าวเที่ยงนะครับ มา ราดไปเลยเดี๋ยว ขอ ชิมน้ำซะก่อนครับ ปื๊บอ้าว ก็ยังเดือดพักๆอยู่เลยนะ เมนูต้มส้มเนี่ยเป็นเมนูทางภาคตะวันออกนะครับกับทางใต้เนาะ ก็ต้มเปรี้ยวๆครับ สดชื่นมากๆครับ อร่อย และมันดีตรงที่ใบกะเพราเนี่ยมันทำให้ชุ่มคอมากๆครับ มันเป็นสมุนไพรอ่ะ เอา เอาเนื้อส่วนหัวเลยแล้วกัน ของเด็ดเลยนะ ชิมคนแรกก็ เปิดก่อนได้เปรียบครับ นี่หนังมัน มาครับใกล้ๆ เนื้อปลานิลนะครับ กับเครื่องต้มเนี่ยกะเพราเนี่ย เอา มามามา คำใหญ่ๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอรวมร่างแป๊บนึง อ้าวนี่ครับ ต้องอย่างนี้นะ แล้วก็ขอแป๊บครับ เป่าก่อนร้อน ร้อนครับ แต่อร่อยมากๆ กับข้าวบ้านนอกเนี่ย ต้มอย่างแกงอย่างพอแล้วครับ ใครอยากเห็น ฝีมือทำกับข้าวของยายบ่อยๆเยอะๆเนี่ย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีเมนูเนี่ยแบบพื้นบ้านเลยเนี่ย พื้นบ้านภาคตะวันออก หลายๆอย่างที่ยังไม่ได้ทำเนี่ย ก็เดี๋ยวได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ก็ช่วยผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่ะเดี๋ยวยายหน่อย ยายนิ่งเกิน <laughs> สวัสดีครับ